สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกมนักเตะแข้งสายฟ้าผมวันนี้ ผมจะเล่นมาเล่นเป็นทีมของ Dark Emperor รุ่นใหม่ครับผม นำทัพโดยสงิมูริกับยูอิจิพี่ชายของโซโลเงะผมฮาคุเรียว ชาโดผม คาเซมาโรผม นี่คาเซมาโรอะ แล้วก็โคสุเกะโซเมโอกลา คิเรนไออามาโนะ เอ้ยคาเงโนะคาเงโนะคาเมยาม่าแล้วก็บุโทอามากิจิอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ผม แล้วก็ซังงีโมริเป็นมือประตูผม นี่เจอกับทีม ทางด้านโอเมกาผมเนี่ยนำทัพโดยอัลฟาเทนมา เมตาลาซาโลผมเนี่ย แล้วก็อะไรวะไทโยชูผม แกมมาแล้วก็ทีนี้ผมกองหลังอ่ะอันนี้สองตัวนี้ไม่รู้จัก เป็นคินาโกะนี่ผมมูประตู ไปเลยละกันนะ
試合の設定をしよう。
เอาสนาม แบบนางเลือกก่อน เอานี่ละกัน เรือของเทวหูไปผมระดับยากโอเคเรียบร้อยไป เดสโกล จะเป็นยังไงเออทางด้านของ Dark Emperor เจอกับ
試合開始だ。
ทางด้านของโอเมก้าสุดแกร่ง โอเมก้าบลู รุ่นใหม่ปะทะรุ่นใหม่ฮะ จะเป็นยังไงอะผม เอาเริ่มเลยผม สุรเงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะ พี่ชาย ไปเลยผม นี่โคสุเกะ ส่งให้ทางด้านของ ฮาคุเรียว ยูอิจิผม วิ่งเข้าไปแล้วจังหวะนี้ส่งไปแล้วก็ เตะเข้าไปโอ้โหไม่เข้าผมทางของเนี่ย ฮาคุเรียวผมไปโคสุเกะ ส่งโอ้ย ไม่ได้ผมอะไรเห็นมาเขาไม่ยังมาบอกอะไร ไปผม สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ใช้นิ่งลากอน จัดเลยผมเลเวลสองผม สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ใช้นิ่งลากอน รับไปซะ รับไป ไว้เวฟ สัตว์เข้าไปผมมาเนี่ย คำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ดมา คำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ดเรียบร้อยผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ทางด้าน Dark Emperor นำไปก่อนนะผมโหด้วยการยิงของฮาคูริว เห็นมาบอกโอ้ยโดน ตั้งแต่ห้านาทีแรกเลยผมไปสูงงี้ผม ส่งเอ้าเห็นมายังบอลไม่ได้ผมชาโด ชาโดระวังไม่ทัน รับไปซะ วิ่งไปผมความเร็วลมมัก ไม่เนื้อซัดเข้าไปผม ทางด้านของเทนมาผมสงิโมริบอกมาเลยเหรอ ฉันจะโชว์ไปเอง double rocket ยิงไป double rocket ไปผมนี่นะฮะ กระเด็นไปให้คามิยาม่าผม ส่งให้ยูจิ
さあ行くぞ。
คาเซมารุคาเซมารุนี่นะเสียไป มาเลยโอ้โห ยิงมาเลยอัลฟาอัลฟายิงมา เอาไปคำสั่งยิงศูนย์หนึ่ง Spinning Evolution ใส่เข้าไปผม คำสั่งยิงศูนย์หนึ่งงั้นล่ะ มาเลยผมสงีโมริออกมาคางเงโนะเตรียมพร้อม Duel Smash นี่เนอะ เซฟมากผมไปเลยผมทางของซูรุงี้ เกสบัตเตอร์ไปผมมาประสานพี่ชายโอ้โห ประโชนประโชนประโชนโอ้โดนโดนนั่นโดนนั่นเฮ้ย มาสูงงี้มา ประสานนะผม พี่ชายประสานนะลูก เอาผมจังหวะนี้ เทพดาบแลนสล็อตติดอาวุธมือ ไปเลยฮือ ลาไปเกสบัสเตอร์ผม หวดเข้าไปผม เกสบัสเตอร์คำสั่งรับบอล ศูนย์สามมา นี่เนี่ยเต็มเต็มหน้าผมโอ้โห สองประตูต่อศูนย์นะ โอ้โหเจอเกสบัสเตอร์ของซูรุงิกับยูอิจิเข้าไปผม ประสานสุดแรงเกิด ยังไงเทนมาบอกเติงแล้วผม ธนาเทนมาบอกอะไรผมบอกแกนายนะฮะนี่เนี่ยกระเทกไป เฮ้ยเขาไม่ยังมาเอ้ยมันเรียกไปยังยิงเข้ามาสิงห์โมริเอ้า ฟาวผม ส่งให้เบต้าเบต้ายิงเข้ามา คางิโนะคาเซมาโร่ผม คุสุเกะ ส่งให้ฮะคูริวผมชาโด ไปคุณโซเมโอกะ โซเมโอกะทำตัวได้ใจเอ้ยเสียไปทางของโชว์ผมมา ชาโด เอาไป ลาไปซะสลาตันดำนี่เนอะ หวดเข้ามาผมไม่เป็นไรฉันจะหยุดเองคำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ด มาเนี่ยฮะ เซฟไม่ได้ผมโอ้โห ไปเลยละกัน ส่งให้อัลฟาผมโอ้ยทางด้านคินาโกมิกซิทรานนะ มิกซิทราน โอ้โหมาสเตอร์ดราก้อนไปผมซารุส่งให้เคราคินาโกเอามิกซิทรานบ้างครับผม ไอโยผมมิกซิทราน คงเม่ง ไปคินาโกจะยิงแล้วจะยิงแล้วระวัง จะยิงแล้วกันล่ะ ไม่ให้ยิงหรอก เอาเลยถ้าป้องกันแยกล่างนี่แน่นี่แน่เหรอ ไปผม ยูจิสุรุงี้ไปไม่ใช่สุรุงี้ผมเป็น ฮาคุริว ทางโชวักอะไรอะอุทอมากิจิ ลองฉันยิงบ้างแล้วนะ ดูท่ายิงของฉันไปก่อน เอาไป เฮ้ยลาไปดินน้ำลมไฟ เดสทอยเยอร์เอาไปกัน ซัดเข้าไปผม มาเนี่ยครับมาเลยคำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ด ฉันจะหยุดเอง เรียบร้อยผมโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นผมสามประตูต่อศูนย์นะ โอ้โห Dark Emperor อืมโหดเกินไปผม เทนมาบอกเติงแล้วผมมาเทนมาบอกขอบ้าง ฉันจะยิงเองจังหวะนี้ยังไง มาเลยผมเพกาซัสอาร์ตติดอาวุธ มา วิ่งไปแล้วผมจังหวะนี้เทนมา รับไปพลังของฉันความเร็วลมมาก แบบติดอาวุธมาผมสงิโมริบอกมาเลยฮะ เข้ามาเลยฉันจะหยุดเองท่านั้นนะ มา ดูเอลสมาร์ทนี่นะฮะ เซฟไม่ได้ผมไปเลยผม ฮาคุริว ยูอิจิผมโคสุเกะเอาแกมมา แกมมาบอกฉันจะสวนกลับเร็วๆ Omega Attack Omega Attack เอ้ยเอาว่ะ เอาจังหวะนี้ติดอาวุธเรียบร้อยผม เตรียมพร้อมพวกเรา เอาไปซะ Omega Attack ไม่เฮ้อสาร โอ้โห ยังไงผมสงีโมริจะหยุดไว้ได้ไหมผมจังหวะนี้ เอาเลยผม ดูเอลสมาร์ทนี่เนี่ยเฮือไม่ไหวผมเป็นหนึ่งประตูต่อสามอะ โอ้โห ตีไข่แตกเรียบร้อยผมทางนั้นโอเมก้าผม แต่ไม่เป็นไรพี่ชายยูจิยูจิออกมา ฉันขอบ้างละ เดี๋ยวฉันจะยิงเอง ไม่ต้องประสานโอ้ไม่น่าไปประสานเลยผม เอาจังหวะนี้นักรบปีศาจแผ่นรากอนติดอาวุธ เตรียมพร้อม ลาไป เกสบัสเตอร์ซัดเข้าไปผม เกสบัสเตอร์ยังไงล่ะฮะ มาเลยคำสั่งรับบอล ศูนย์เจ็ดโอ้ยรับได้ผมโอ้ย โหดเกิน แล้วก็ส่งให้ทางของเทนมาผม ไทโยไทโยกมาเปิดยิงกันเลย ขมดาบดาวตก ซัดเข้าไปขมดาบดาวตกโอ้โหหวดเข้าไปแล้วสงิมูริจะเซฟหรือหรือไม่ผมมา เข้ามาเลยคงเงโน เอาไปผมดูเอลสมาร์ทนี่เนอะ เซฟไปได้ผมไปผมฐานของซูรุงิ ซูรุของไอ้ซูรุงิด่วน เดี๋ยวฉันจะยิงเอง เอาไปผมฉันโชว์เดียวบ้างผมนักรบ เทพดาบแรนสล็อตติดอาวุธกำลังจะนักรบปีศาจแผ่นลากอนเมื่อกี้ผมดิ่งมรณะนี่ หวดเข้าไปทางของซูรุเงะผม สัตว์เข้ามาแล้วคำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ด ยังไง เออไม่ไหวผมโอ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งอะ โอ้โหยิงแบบไม่ยั้งผมเหมือนโกรธแค้นนะทางด้านของ Dark Emperor ผมสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วผม เห็นมาบอกมันตึงจัด ไม่เหรอหาโคริว โคสุเกะผม คาเซมารุมา วิหกทำเมียนนะผม ประสานด่วนเอ้ย โอ้เปตรากันล่ะ เอาโห ไปไหนเขาไม่ยังมากมาเอาโหยอะไรวะน่ะ เป็นอะไรนี่เนี่ยโอ้ชู ทางนั้นชูฉันจะยิงเองก็จะหมดเวลาตอกฝาลง ฉันจะยิงเองอะไรนะเฮ้ยโอ้หมดเวลาก่อนนะ อือเอาผมไปแบบรวดเร็วผม ยังสี่ประตูต่อหนึ่งอยู่เลยผม ขาดเกินนะเกมนี้ แต่โอเมก้าบอกฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่ยอมแพ้กันเหรอฮะอะไรเหรอ มาผมชู ชูกับฮาคุริวเจอกันหน่อยผม ชูมาฉันจะยิงเองเอาไปเท่าทานดำ เท่าทานดำผมซัดเข้าไปแล้วมืดโอ้โห ภาษากระเทียนมาผม เห็นมาวิ่งไปแล้วผมความเร็วลมมาผมซัดเข้าไปผม ความเร็วลมมาสึงิโมริบอก ไม่ได้กลัวเลย มา ดูเอลสมาร์ท ดูเอลสมาร์ทนี่นะฮะ เซฟไปได้ผมไปผม ยูจิ ไปเลย ฮาโคริวโอ้ยังมีคนยิงกันล่ะ โคสุเกะ คาเซมาโร่ผม ฮาโคริวชาโด โซเมโอกลาเอ้ยโซเมโอกลายังไม่ได้ยิงเลย เขามายังมายังมาผม ชาโดโซเมโอกลา โซเมโอกลามาฉันไปฝึกฝนมาแล้วนะ ดูไว้เหรอ นี่ละ เอือไอพลังของฉันเอาไป บังกรทลายฟ้า อย่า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 ไป มาเลยผมคำสั่งรับบอล ศูนย์เจ็ดมาเด้อฮะโอ้โหไม่ไหวผมเป็นห้าประตูต่อหนึ่งโอ้โหยิง อะไรจะขนาดนั้นเหรอโซเมโอกลางเฮ้สาใจ อือหือ ถล่มทลายผมมือประตู อ่อนเหลือเกินนะผิดพลาดการเทคนิคครับผม ไปแล้วผมคาเซมารุ ชาโด เปิดโซนมา วิหกทาเมียน เดี๋ยวเร็วโคซุเกะ โซเมโอกลา เอาไปผมจังหวะนี้นะเอาไปเกณฑ์เลย วิหกทาเมียน ยิงไปผม วิหกทาเมียนทายโยกฉันได้โอกาสแล้วสวนกลับคืนไป ไม่ไหว มาเลยผมคำสั่งรับบอล ศูนย์เจ็ดเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่โอเค ไปผม ไปอัลฟาออกมาเตรียมพร้อมฉันจะยิงเอง รับไปผม คำสั่งยิงศูนย์หนึ่ง ไม่เออ คำสั่งยิงศูนย์หนึ่งไปผมมาเนี่ยไคโนบอก ยิงไกลขนาดนั้นก็ไม่เข้าหรอกเว้ย ฉันจะโยนมันเองเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเลยผมดูเอลสแมัช เป็นไง ไปผมสู้งี้ พลังของเกสบัตเลอร์เลยแล้วโชว์หน่อยผม เอาไปผม เตรียมพร้อม เฮ้ยนักรบปีศาจแผ่นเออไม่ใช่ผมเทพดาบแลนสล็อตติดอาวุธ เอาไปผม ยืยเกรสบัตเตอร์เอาไปกัน สัตว์เข้าไปผมเกสบัตเตอร์ มาเนี่ยมา มา คำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ดอุ้ยโอ้เซฟไม่ได้ผม คำสั่งรับบอลศูนย์เจ็ดเซฟไม่ได้แล้วก็ส่งให้ทางของ อัลฟา อัลฟามาวีตลากันเลย ไปผม คาเซบรุโคสุเกะเอ้า มาเลยครับผม เอ้ย คามิยาม่าคามิยาม่าโอ้ปีต้าใจเย็น ใจเย็นนะไปผมซูงี้ จะไม่มิกซิทรานนะผมเกมนี้เอาเทนมา เบตลาเอ้ยเบตลามาอย่าให้เบตลายิง ประสานมาเนี่ยประสานมาเออ เข้ามาเลยผมเทพีความว่างเปล่าอาเทนาติดอาวุธ เตรียมพร้อมรับไปผม รับไปซาโอเมก้าแอคแท็ก เขาไม่ยังมาบอกมาเลยผม กำแพงภูผามหาการ เข้ามาเลยยังไงเข้าไปสกิมุริ สองชั้นต้องไหว มาผมดูเอลสแมัช เตรียมพร้อมดูเอลสแมัชนี่นะฮะ สองชั้นก็ไหวผมไปสุรุงี้ ฮาคุเรียวโอ้โหมีคนยิงได้เลยยูจิ ทางนั้นยูจิโอ เมตราส่งให้ทางไทโยผมเทนมะ เทนมะไปแล้วจังหวะนี้ยังไงจะยิงครับผม จะยิงแล้วเฮ้ยโอ้โหอวตาร โอ้โหเปกัสซัสอาร์ตติดอาวุธ เตรียมพร้อม เอาไป กอสวิง ไม่เทนมาซัดเข้าไปแล้วผม โอ้โหกอสวิงงั้นล่ะสกิโมริบอกอืมยิงไกลขนาดนั้นมันไม่เข้าหรอกเว้ย ดูไว้ผมดูเอลสแมัชนี่นะ ยิงไกลขนาดนั้นมันไม่เข้านะโว้ยส่งให้โซเมลกลาดวนเลยผม มาฉันจะเป็นคนขยี้มันเองแล้วนะ ฉันจะเป็นคนซัดมันเอง เอาไปเลยผมมังกรทลายฟ้าผม มังกรทลายฟ้า ซัดเข้าไป คำสั่งละบอล ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเลยศูนย์เจ็ดเลยเฮ้ยเรียบร้อยผม หกประตูต่อหนึ่งอะ โอ้ยสงสารโอเมก้าเหลือเกินนะแมนนี้ โอ้ทำกับมันเกินไปอะ โอ้โหไหนๆก็ไหนๆแล้วยิงเอาไว้เลยผม ยิงเอาไว้เลยแล้วกันเอามาเดี๋ยวฉันจะโชว์โชว์เดี่ยวบ้างครับผม โชว์เดี่ยวบ้าง มาเลยไม่ต้องประสาน นักรบปีศาจแผ่นดราก้อนติดอาวุธ นี่เหรอ เตรียมพร้อมงัดขึ้นไปผม ดิ่งมรณะนี่นะฮะ ดิ่งมรณะไปผมยังไงจะไว้ได้ไหมผม คำสั่งรับบอล ศูนย์เจ็ดอุ้ยไม่ไหวผมโอ้ศูนย์เจ็ดจริงยังนะยังอันนี้หนึ่งเจ็ด
この試合何があろうと
โอ้โหถล่มทลายอะ เอานะเจ้ามือประตูเก่งๆกว่านี้มาผมโทษทีคลิปนี้ ไหนๆได้อัดแล้วก็ลงเลยละกัน มา ฉันจะยิงเองมาที่ประสานประสานอีกครั้งประสานอีกครั้งเร็วๆ เอ้ยโอ้ มาเลยฮะอะไรฮาคุริวไปผม ทางด้านของไทโยฉันจะยิงเองฉันจะยิงเอง เอาไปผมนี่สายฟ้านภาพสุธาผม สายฟ้านภาพสุธา สัตว์เข้ามาแล้วผมเซงิโมริโอ้ยฉันไม่เหลือพลังแล้ว ฉันไม่เหลือพลังแล้วเซงิโมริมือเปล่าไปเลยผมฮือเป็นสองประตูต่อเจ็ดอะ
勝つのは僕だ。
โอ้โหแต่เต็มมันห่างไปอะดีผมโอเมก้าตามไม่ทันแน่นอนนะ
キックオフで試合再開です。さあどう攻めるのか。
ยูจีไปผมเราส่งให้ท่านโอ้ มาเลยฮะ ไปผม ชาโด ส่งให้เอ้ยชาโด อะไรอะเทนมะ เปิดโซนมาผม เทนมาวิ่งไปแล้วจังหวะนี้ยังไงซัดเข้าไป ไปเลยโซเมโอกลา ส่งให้ท่านของชาโด เปิดโซนมันการเสียไป ขอละไอ้ไทโยยิงไอ้ไทโยยิงก่อนเอ้ยไทโยจะยิงไม่ใช่ไทโยดิ ฮาคุริว โอ้โหติดกันอะไรวะน่ะโอ้โหชนน้ำมูลเกินนะสเต็ปล้มโฉบนี่นะฮะ แล้วก็จะหมดเวลาแล้วครับท่านจังหวะนี้ผมเบตาล่า โอ้โหหมดเวลาวะเนี่ยยังยัง โอ้หมดเวลาแล้วผม โอ้โห Dark Emperor ชนะไปผม เท่าไหร่ผมเจ็ดประตูต่อสองผม เอาผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมแต่คลิปนี้แม่ง มันโยผมแต่มันยิงเยอะไป เจ็ดประตูต่อสองผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปผม see you again นะครับ